แบบนี้มีได้ไหม ทานไหม
มันก็
แค่ลอยก็ไปลูก
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันในช่องติเด็กอุทัยนะคะ
ต่อแบบนี้เลยเหรอ
ได้กี่เม็ด
วันนี้เราตั้งเสากันนะคะ
ถึงทำว่ามันวิ่งตากแดดมัน
ฮะ
นวด
ใช่เหรอพี่
นี่กี่เม็ด
มีตัวสี่ มีสอง
อ๋อ นี่แบ่งแล้ว
ผมจะตอบตะปูแล้ว ใครเป็นคนเลี้ยง
ใครเล็ง
ไอ้พ้นไม่ใช่นี่เลี้ยงอ่ะ
จ้าเหลวไม่รู้ใครเล็งกัน3-4 คนนะผมอยู่ข้างบนนะ
นี่เราลองนึกอ่ะ ยังมีเลย
ไอ้นั่นเลี้ยงก็เอ้าเอ้าอย่างเดียวเนาะ
ไม้นิ้วครึ่งอ่ะ ไม้นิ้วครึ่งนุ่นเข้าไปยังไม่ได้อ่ะ
เนอะ
ยังตกอยู่อ่ะ
ไหมไอเนี้ยมันตะปูมันลุดมาเปล่าลูก
ก็นั่นแหละมีป่ะ
ก็กลัวลูกจะเหยียบสิ
มี
ไอ้ตัวบน ไม่มันอยู่แล้วตะปู เวลามีจะหอมแก้มเขา
นี่จอบหลุดเหรอ
เปล่าเราเปลี่ยนด้าม ด้ามมันยาวเก่งกะ
เฮ้ยมันไม่จอบสั้นนะ
มาหาไม่เจอ ไม่ทันแล้ว
ไม่บอกว่าเอา
อ๋ออ๋อกบโอ้โอ้โอ้
สั้นจังวะ
ฮะ จอบสั้น
ก้อน นั่นน่ะโดนใส่ไว้ในหลุมมันแล้วเนอะ
โยโยโยขึ้นโค้งแล้ววัดซ้ำ
แว่นอันนี้เหรอ อันใหม่เนี่ยเหรอ
ขอบคุณครับ
อันนี้เหรอ
ครับ
แม่ลองดูดิ
ครับครับ กบต้นหลุม อะไรง่ายๆบอกเรา ไม้บ้านเราเยอะนะคะ ตัดต้นไม้ใหญ่ก็แปรรูปมั่ง อะไรมั่ง ทำเป็นโต๊ะก็หลายตัวละ ช่างไม้ช่างไม้ นี่ก็ทำเอง โต๊ะที่บ้านมีก็ทำเองทั้งนั้น อันนี้ยังไม่ได้เอาค้ำออก กบ บรรยากาศ ไม่มีบ้านคน หลังเดียวโดดๆ สบายใจ
เล่งเบายังก็อะไรนะไปเอากลางจี้ประตู ฟันกันบล็อกยุ่ง ฟันนี่ยังมีไม่มีอยู่ ตัดกันหา ในที่เรา เดินไปละ
ได้เลยมันแค่คุ้มเฉย
หายเลย
เฮ้ยเฮ้ย ถ้าเดินข้างหนูนะ เก้าหลังเก้ากลางอ่ะ
โอ้ เอาขอบสักทีนะห้าตออย่างเงี้ยนะ อาปากค้างเลยเจ้า
เตะปัดก็ห้าไม่เหรอ
สามตอ
นิดเดียวเอง
ไปไหนมาวะ
นิดเดียวเอง
นัดวันจันทร์มีนัดวันเสาร์ไม่มี
มันดูดเข้าไปที่
มันแตกต่างกันตรงไหนอะวันจันทร์กับวันเสาร์เนี่ยแถมวันเสาร์ที่กว้างกว่าวันจันทร์อีก
มือ ด้วยเหรอ มาดิก็มาดิ
ไม่
อ่ะพี่หนำปล่อยอาวุธแล้ว อ่ะพี่หนำปล่อยแล้ว
เจล เจล
ไม่เจ้า ไม่เดิน
ไปวางไว้ข้างกระติก
เดินไทยมันเร็วไม่ได้
ใช้ไม่ได้เหรอ
โทรศัพท์ป้าเอาทิ้งไว้แล้วนะ จะเล่นมาโทรศัพท์ไปนะ
มีเปลด้วย
ถือมาทำไมก็ไม่รู้
มีอะไรไม่เรียกแม่มั้งอะ
เอาไว้นอนตอนกลางวันนะคะ ฝูง
แม่ได้ลึก
ลมพัดเย็น
หุงข้าวไว้ให้
นี่เราก็ทุบอิฐ
ถ้าตื่นสว่างแล้วแม่หุงไม่ทันหรอกแม่ต้องเอาไปทำงาน
เอาไว้ปูพื้นก่อนจะเทพื้นนะคะ
แม่รับ
ทุบให้เป็นชิ้นเล็กๆ บรรยากาศนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ